Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน DogBux ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดบริการผ่านแฟนเพจ Facebook มีบริการรับกดผลปีศาจและ game pass ใน map Blox Fruits นอกจากนั้นยังมีบริการรับเติมเพชรใน map All Star Tower Defense อีกด้วย การใช้บริการก็ง่ายๆ เพียงแค่ส่งข้อความไปที่แฟนเพจ Facebook ก็เริ่มต้นการใช้งานได้เลย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนฟาร์มนะครับผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับผมก็รอบที่แล้วนะครับผมจบที่เกาะสกายเปียหนึ่งเนาะก็เกาะนี้นะครับผมสามารถฟาร์มเลเวลได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมจนถึงเลเวลสองร้อยหรือสองร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็สองร้อยนะครับไปฟาร์มที่เกาะ Impel Down เนาะสองร้อยยี่สิบห้าไปที่เกาะ Arena นะฮะโอเคก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมผมจะไปที่เกาะ Impel Down ก่อนแล้วกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวไปเกาะ Impel Down กันนะครับ ก็นี่คือเกาะ Impel Down นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับเกาะ Impel Down เนอะก็สามารถฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวลสองร้อยนะครับผมจนถึงเลเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับผมแล้วเราก็ไปต่อที่เกาะ Arena เนอะก็สำหรับเกาะนี้นะครับผม quest แรกนะครับสามารถรับได้ตอนเลเวลสองร้อยนะฮะนี่นะครับผม ก็ให้เราไปตีตัวนี้นะครับไปเดี๋ยวรับไปเลยแล้วกันนะครับผม ไปสองร้อยนะครับ ชึบ ชึบก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ให้เราตีหนึ่งตัวนะครับชึบ เอ้ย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  ทำไมมันปิงปิง โอเคก็อันนี้เป็น quest แรกนะครับผมเลเวลสองร้อยนะครับ ชึบชึบ แล้วก็ quest ที่สองนะครับผมสามารถรับได้ตอนเลเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ชึบ ชึบ อ่ะโอเคครับผม แล้วก็สำหรับ quest ที่สามนะครับผมตีบอสโดฟามิโกนะครับ ก็สามารถรับได้ตอน เลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับผม อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคครับผม เมื่อเราเลเวลสองร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับผม ให้เราไปต่อที่เกาะอารีนานะครับผม ก็เกาะอารีนานะครับผมก็จะอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ โอเคครับผมก็ถึงเกาะอารีนาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นจุด save จุดเกิดนะฮะ แล้วก็จุดรับ quest ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับ quest แรกนะครับผมสามารถรับได้ตอนเลเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับผม แล้วก็สำหรับบอทตัวนี้นะครับ มันจะตีเราไม่โดนตอนเลเวลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ เลเวลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมันจะตีเราไม่เข้านะสำหรับสายโลเกียนะครับ ก็รับ quest มาแล้วตีเนาะ โอเคก็เสร็จ quest แรกแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับ quest ที่สองนะครับผมสามารถรับได้ตอนเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็คือ quest นี้เนาะ อ่ะ แล้วก็สำหรับบอล quest นี้นะครับผมมันจะตีเราไม่เข้าตอนเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมันจะตีไม่เข้านะ โอเคก็เสร็จ quest แล้วนะครับผม ก็สำหรับเกาะอารีนาเกาะนี้เนาะสามารถฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับ จนถึงเลเวลสามร้อยเนาะเมื่อเราเลเวลสามร้อยนะครับ ให้เราไปต่อที่เกาะแมกมานะครับผมทางนู้นนะครับ ก็ก่อนไปเกาะแมกมาเนาะผมแนะนำนะครับผม quest แรกนะครับ ผมแนะนำเป็นผลบาร์กี้นะฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นผลบาร์กี้ก่อนเนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ถึงแล้วนะครับเกาะแมกมานะครับ ก็ที่ save จุดเกิดอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ที่รับ quest อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับ quest แรกของเกาะนี้นะครับ ผมสามารถรับได้ตอนเลเวลสามร้อยนะครับ นี่นะครับผม quest นี้ แล้วก็พวกบอทพวกนี้นะครับผมผมแนะนำให้เป็นผลบาร์กี้นะครับ มันจะตีเราไม่เข้าเพราะว่ามอนมันมีฮาคินะครับเห็นปะอย่างนี้เนาะ มอนมันจะตีเราไม่โดนนะครับผมสำหรับผลปีศาจนะฮะตอนเลเวลสามร้อยสี่นะครับผม สามร้อยสี่ก็มาลากได้เลยนะครับ แนะนำตอนเลเวลสามร้อยสี่เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับ quest ที่สองนะครับผม เราสามารถรับได้ตอนเลเวลสามร้อยสามสิบนะครับผม ก็ตัวข้างบนนู้นนะครับผม ผมแนะนำให้ใช้ผลพาเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ผมแนะนำให้ใช้ผลพาเนอะ เพราะว่ามันใช้หมัดนะครับ เคลือบฮาคินะครับ ผลสายโลเกียอะไรมันก็ตีเข้านะครับผม มาเดี๋ยวมาใช้ผลพาให้ดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมใช้ผลพาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะผลพาฟาร์มง่ายจริงๆนะครับผม สำหรับ quest นี้เนาะ จริงๆผลพามันก็ฟาร์มง่ายทุก quest นะท่านผู้ชม นี่นะครับ ให้เราตีตรงนี้นะครับ แปดตัวนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดู quest ต่อไปนะครับผม quest ตีบอสนะครับ ก็ quest ตีบอสนะครับผมสามารถรับได้ตอนเลเวลสามร้อยห้าสิบนะครับ ก็เป็นบอสอาคาอินุนะครับ ที่มันอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นผลพาเช่นเดิมนะครับ เราฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วก็ใช้ผลพาเข้าไปฟาร์มข้างในได้ต่อนะครับ นี่นะครับคือบอสอาคาอินุเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม ไป ก็สำหรับเกาะแมกมานะครับผม เราสามารถฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวลสามร้อยนะครับ จนถึงเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วเราก็ไปต่อที่เกาะเงือกนะครับผม ไป แล้วก็ตรง quest นี้เนาะ สำหรับใครที่แบบไม่มีผลพาใช้นะครับ ผมแนะนำให้ตีบอทตรงนี้นะครับผม จนถึงเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็ไปต่อที่เกาะเงือกนะครับผม ไป เดี๋ยวไปเกาะเงือกกันต่อนะครับ ขอแวะเปลี่ยนผลหน่อยนะครับผม ผมจะใช้ผลสายโลเกียนะครับ เพื่อไปฟาร์มให้ดูเนาะ อ่ะ ถึงเกาะเงือกแล้วนะครับผม สำหรับเกาะเงือกเนอะ ที่ save จุดเกิดนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ไป ลงข้างล่างกัน แล้วก็จุดรับ quest นะครับผม มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ quest แรกนะครับผม เราสามารถรับได้ตอนเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ก็คือไอ้พวกบอทตรงนู้นนะครับผม แล้วก็มันจะตีเราไม่โดนนะครับ ตอนเราเลเวลสามร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผม ก็สำหรับ quest ที่สองนะครับ เราสามารถรับได้ตอนเลเวลสี่ร้อยเนอะ แล้วก็บอทตัวนี้นะครับ มันจะตีเราไม่เข้าตอนเลเวลสี่ร้อยหกนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู quest ที่สามกันนะครับผม quest ตีบอสนะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับ quest บอสนะครับผมสามารถรับได้ตอนเลเวล สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ไป เดี๋ยวไปตีบอสกัน โอเค เรียบร้อย ไป ก็สำหรับเกาะนี้เนาะ สามารถฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม จนถึงเลเวล สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วเราก็ไปต่อที่เกาะสกายเปียนะครับ ไป โอเคครับผม ท่านผู้ชมก็สำหรับ อี พี สอง นะผมว่าเอาไว้แค่นี้แล้วกันเนอะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สาม กันในคลิปหน้านะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆเนอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.